ชิมดู มาม่าดิบก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย มันแซ่บ สวัสดีครับ ผม พลเอก โอชา ท่านรู้หรือไม่ ยุคของพลเอก <coughs> ได้กินมาม่า วันนี้เราไม่มีอะไรมาก เราจะมากินมาม่าดิบ มาม่าดิบ สิ้นเดือนครับ ต้องทำใจ อีกแป๊บเดียว เงินเดือนก็ออก ทอง ทองก็บ่ได้ใส่นำเขา ได้ใส่กำลัง แล่นแข่งเขาเอา จั่งสิได้ทอง ไม่มีอะไรมาก กินมาม่าดิบ ยัด มีซ้อน อันนี้เอามาแต่เฮือน ชิมดู เมื่อกี้ ผมเข้าปากนำ ผมทำหน้าม้ามาด้วย เอ๊ะ ลืมบอก อันนี้ประมูลมา ผมได้ราคามาที่แสนกว่า ตามจริงราคามันอยู่ที่ 2 บาท ผมประมูลแข่งกับเขามา มันยังไงอ่ะ มันก็ใจคนมันก็สู้เนาะ เออ มันสู้อ่ะ ผมก็ประมูลแข่งกับเขา ประมูลมา ประมูล โอ้โห ทั้งวันนะ ตกอยู่ที่แสนบาท ผมประมูลมาได้ ทุกคนคิดว่าผม เป็นไงอะ มาม่าดิบก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย มันแซ่บจริงป่ะ ทำทรงใส่สูท แต่กินมาม่าดิบ อันนี้ก็ไม่เอา สูทใดของกูเนาะ เนาะ แซ่บ มันอร่อยจริงๆนะเนี่ย อือหือ อืม อืม เฮ้อข้าวคั่ว ต้องกินแบบคนรวย มันอร่อย มาดิบก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ดูนะครับทุกคน ยุคลุงตู่ ดูอาหารที่ผมกินแต่ละวัน ก็คือนี่แหละ อ๋อ คิดภาพเอาอยากกินอะไรก็คิดภาพเอา อยากกินพิซซ่าก็คิดภาพ โอ้พิซซ่าคิดภาพว่าพิซซ่า พิซซ่า อืม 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 มันแซ่บอีหลี ทุกคนพอจำภาพนี้ได้บ่แบบ ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาที่ท่านทำแบบนี้ ทุกคนน่าจะคิดภาพได้นะว่าท่านทำแบบนี้ เพิ่นโซ่พระ อืม อ๋อ แซ่บสำหรับผมนะ ยุคลุงตู่เป็นยุคที่ผมแฮปปี้มาก ดูหน้าผมก็รู้ ทำอะไรของกูวะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ผมอยากจะบอกว่า ผมรักลุงตู่ <laughs> ผมรักลุงตู่ ผมอยากจะไปหาลุงตู่สักครั้งในชีวิต <sighs> อยากไปหาลุงตู่ ลุงตู่คือมาไอดอลของผม มันเป็นสิ่งที่ผมใฝ่ฝัน ผมอยากหาลุงตู่ <laughs> คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็มากินเมาะๆแมะๆ ตามประสาสิ้นเดือน <laughs> ตามประสาสิ้นเดือนเนาะ ถ้าผู้ใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้กินแนวดีๆ เด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ฝากบอกลุงตู่นำว่าผมฮัก ผมอยากพ้อ ผมอยากไปถ่ายรูปนำ ตอนถ่ายรูป ผมจะเอาหมัดแน่นๆ จั่งซี้ เข้าใจบ่ บ๊ายบาย บ่ไหว